สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับช่องดลภูวดลครับ มื้อนี้วันหยุดครับพี่น้อง ครับมีธุระนิดหน่อยครับ เลยบ่ได้ไปทางอื่นนะครับ ก็เลยมีเวลาจักชั่วโมงหนึ่งครับ พาพี่น้องมาเบิ่งดอกจานป่าครับ ดอกจานแดงนะครับนี่ มาเห็นแม่ผึ้งหลายครับผม ตอนนี้ผมเริ่มจับทิศทางไว้ มีไปสองทางครับ บ่ฮู้ว่าสิตามเห็นฮังบ่นะครับ แต่ผมว่าแม่หลายๆ แบบนี้ครับ น่าจะเจอครับผม เดี๋ยวสิพาพี่น้องตามเบิ่งจักชั่วโมงหนึ่งครับ เพื่อหมานนะครับพี่น้อง ผมมีธุระอยู่ครับ จักหน่อยเดี๋ยวสิเข้าป่า ลองติดตามเบิ่งครับ ตอนนี้มีไปทางนี้ครับ สองทางครับพี่น้อง แม่หลายครับ อยู่เทิงต้นดอกจานครับ เดี๋ยวนำเบิ่งนำกันครับผม นี่แหละครับผม ดอกจานครับ แม่บินเข้าบินออกหลายครับพี่น้อง เต็มเลยครับ ดอกจานก็งามครับ สีสดใส เดี๋ยวพาพี่น้องนำเบิ่งครับ เบิ่งครับพี่น้อง บินว่อนเลยครับ บ่รู้ว่าไปทางใดแน่ครับ แต่ที่ผมเห็นนี่ก็เบิ่งครับ แม่ผึ้งบินเต็มเลยครับ ผมคิดว่าฮังบ่น่าอยู่ไกลครับ เพราะว่าแม่มันหลาย ผมก็บ่เคยฮู้ดอกครับ กำลังเรียนรู้ศึกษานำหมู่เพิ่นคือกันครับ ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวสิลองหาเบิ่งครับ เพื่อหมานเพื่อพ้อนะครับ นี่ครับพี่น้อง เข้ามาหาเบิ่งทางทิศทางที่มันบินมาครับ เพราะว่าเคย ปีที่แล้วเคยได้ฮังหนึ่งอยู่ในทางนี้แหละครับ แต่ผมเบิ่งอยู่ต้นอันนั้นเมื่อกี้ก็ทิศทางมันเหมือนมาทางนี้ครับ เดี๋ยวลองหาเบิ่งกันครับพี่น้อง เพื่อฟลุก <coughs> เพื่อหมานนะครับ ปีนั้น ปีกายนี่ ปีที่แล้วเอาอยู่ทางนี้แหละครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งฮอยเอา ว่ามันจะมาอยู่อุ้มเก่าบ่ ฮังใหญ่อยู่ครับ หาย่างเลาะเบิ่งครับพี่น้อง ครับพี่น้อง มาฮอด <coughs> ปีกาย ปีที่แล้วครับ ที่อยู่อุ้มหนามครับ อยู่พู้นครับ พู้นครับ อยู่หม่องนั้นนะครับ อุ้มนี่แหละครับ ที่ผมเอาปีกายกับพรานเจ๊กกับพรานขามครับ คอนเก่ามันอยู่นี่แหละครับ เดี๋ยวย่างหาเบิ่งแถวๆ นี้เบิ่งครับพี่น้อง เผื่อมันอยู่บริเวณเก่านะครับ ตอนนี้ก็ยังบ่เห็นครับ ครับพี่น้องนำมาพ่อแล้วครับ นี่ครับถือว่ามาพ่อหมู่เพิ่นกำลังกิดทำครบเลยครับนี่ <laughs> นำมาจาก ต้นจานนี่ไหม
โอ
ต้น้จานสามแยกเนี่ยนะ
อ่า
ก็เลย เข้าไปออกมานี่ยังหลายเลยดิ
อันนี้นำมาหลอดไฟ มันตอนคืนเปิดไฟเลยในเลือดล่างหนึ่งไอ้หมอหนึ่งท่านได้ลงไปเบิ่ง ไอ้ปฏินเทคนิคนะเห็นว่าไอ้หัวนอนเทคนิคไอ้หนองตะแบงน่ะลองไปเบิ่งดูต้นคอกเด้อมันเคยอยู่
อยู่นั่นน่ะ
เอ๊ะเนี่ย สมมุติเฮาไปจอดรถตรงนี้เฮาย่างเข้าไปหน่อยเดียวหมองเฮาเจ็บไอ้ จับอึ่งจับไอ้นั่นนะต้นหัวลิงนั่นน่ะ
ครับผมนำมา พอเพิ่นกำลังเฮ็ดครบเลยครับ ที่ก็สิเบิ่งเพิ่นเอาแล้วครับ อู้หางใหญ่ครับพี่น้องโอ้พ่อแม่มันหลาย นี่ครับผม เดี๋ยวเห็นบ่ครับ เดี๋ยวสิถ่ายพี่น้องเบิ่งให้ชัดครับ นี่ครับพี่น้องมาอีกฝั่งหนึ่งครับโอ้หางใหญ่ครับมีน้ำอยู่ครับผม มาสาไปครับผม มาเร็วกว่านี้ก็สิเสร็จเฮาแล้วครับ โอเคเดี๋ยว ถ่ายหมู่เพิ่นเอาเลยครับผม ทีมงาน เดียวกันนี่แหละครับใกล้ๆกันบ้านเดียวกันนี่แหละครับ ไปถ่ายพี่น้องเบิ่งครับว่าสิมีน้ำหลายปานใดครับแต่เบิ่งลักษณะแล้วก็สิโอเคอยู่ครับผม ครับพี่น้อง เพิ่นกำลังขึ้นไปอู้ย้อนแสงเลยทางนี้ ย้อนแสงครับมันกำลังขึ้นไปหาหังครับ ถ่ายพี่น้องเบิ่ง มาสาครับ เพิ่นมาเห็นแล้ว ไปจัดการเลยครับ โอ้โหหางขาวสวยเลยครับ โอ้ ไฟบ่ติดโอ้โหน้ำหวานครับพี่น้อง โอ้เริ่มสิถอดแล้วครับ โอ้ย้อนแสง สวยงามเลยครับ มาสายอีหลีครับพี่น้อง พาพี่น้องนำจากดอกจานมาแล้วครับ มาพอในพานกำลังเฮ็ดครบพอดีเลยครับ ให้เพื่อนเอาครับก็เลยขอเพื่อนถ่ายคลิป ให้พี่น้องเบิ่งครับ อาจสิย้อนแสงครับพี่น้องครบก็บ่มี ไฟก็บ่ติด แล้วย่างหนีออกมาครับอยู่ไกลหน่อยนึงครับ เบิ่งครับหางกำลังขาวๆ เพิ่งเริ่มมากวนครับ ผ่านแล้วครับพี่น้อง หลุดมือเพิ่นแล้วครับตกโอ้โหน้ำหวานสองก้อนครับ น้ำหวานสองหัวครับ อื้อหือ คันเฮามาพ้อก่อนเพิ่นนี่ โอ้โห น้ำหวาน น้ำดำครับพี่น้อง ดอกจานครับ โอ้โห ไหลทิ้ง โอ้โห สุดยอดเลย ย้อนแสงแหน่เด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายครับ เดี๋ยวรอชมตอนลงมาครับ ปาดอันที่สองที่เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห น้ำหวาน โอ้โห สุดยอดเลย เสียดายเด้ โอเคครับผม เพิ่นปาดเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาชมตอนลงมาข้างล่างครับ อื้อหือ ลงมาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ อ๋อ อื้อหือ โอ้ น้ำยังสวยเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวเพิ่นออกให้เบิ่ง ของผมจุดก็บ่ติด ผมจุดโคก็บ่ติด
เสียใหม่เลย
นี่ครับ หางขาวๆ ครับ
โอ้ แตกหมด
เอากิ่งเฮ็ดแล้ว อันนี้ไอ้กิ่งขึ้นไม่หมัดเลย
กำลังนั่งทำครกอยู่ เอา โอ้ ปาดไว้แต่ว่า
โอ้ย จะขึ้นไปทำอะไรเหรอ
ขาวๆ เลย ยอดครับผม ลงมาแล้ว
ดังดีอยู่
กำลังเปิดอันนี้ผมเบิ่งนะครับ
เปิดสุดท้าย อ่ะ ถ่ายได้
โอ้ น้ำดำดอกจานแล้วเนาะนี่
แม่น
งามครับผม โอเคครับ สำเร็จ
น่ะ ลงไปหาเลาะดูผึ้งที่ไปโป่งอีกเล็กน้อยพอดี ไปพี่ชายว่าโทรมาเอา <laughs> เองก็ไม่ได้เตรียมมาเลยแล้ว มาก็มาเลยเนี่ย อะไรก็
โอเคครับผม ขอบคุณครับ
ครับ ไปแล้วครับ
ครับ ไปครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง มาช้าครับ มาพ้อเพิ่นจัดการเรียบร้อยครับ กำลังเฮ็ดคบขึ้นเลยครับผม ฮังที่ผมตามมาจากต้นจานครับ เสียดายดี น้ำหวานสองหัวเลยพี่น้อง น้ำหวานน้ำดำเลยครับ เพิ่นก็สิได้ประมาณ 3 ขวด 4 ขวดอยู่ครับผม หลายครับ โอ้ เสียดายครับ เอามาใส่ดีครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ช่องดล ภูวดลครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องตามใหม่ครับ มื้อนี้พลาดแล้วครับ ก็คงสิเข้าบ้านเลยครับ เพราะว่ามีธุระต่อครับ ไปครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ